โอ้ยพี่น้องปลาซิว ตะไนเลย นี่แต่ปลาซิวเด้อพี่น้อง นี่ยามปลาพี่น้องยามปลา พี่น้อง ปลาคอมเนี่ยใส่เดียวพี่น้องเลย คือตัวงามพูดนะ ไปเบิ่ง ปลาซิวพี่น้อง ปลาซิวปลาขาวโอ้ก้อยก็สิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก้อยปลาซิวพี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีครับช่องบ่าวทินเมืองกาญครับคลิปนี้นะครับสิพาพี่พาน้องมาสู่ป่านะครับ สู่ป่านะครับบรรยากาศกันหนาวๆลมวีวีพี่น้อง อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะครับบรรยากาศก็ ยามมื้อเช้าก็โอ้เอาการอยู่พี่น้องก็ได้ดังไฟแน่นะครับ แดดกำลังออกพี่น้องมาเบิ่งนะครับว่าสิหมานบ่หมานนะครับ นะสู่ป่าปีนี้นะครับในรอบปี1ปีนะครับที่บ่ที่ได้ถ่ายคลิปนะครับมาเบิ่งกันพี่น้อง ไปพี่น้องเลย พูดนะพี่น้องเอ้ยหนาวบ่หนาวดังไฟทาแล้วครับ พูดนะ พูดนะโอ้หนาวพี่น้องหนาว ทางนู้นก็เดินเครื่องแล้วนะครับ อ๋อมันยังอีกบาทนี่ เก็บหอยตะเช้าตะเช้าเถอะเนาะวันนี้นะ ปาดโธ่ ปาดโธ่ปาดโธ่ ตั้งใจทำมาหากินเถอะเนาะวันนี้สองผัวเมียเพิ่นบัดนี้โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งนะหอยโอ้ยหอยหลายพี่น้องหอยหลาย เอ้ย ดูนะ เอาแต่หอยก็พอแล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> หอยครับพี่ลึกพี่น้อง สูบแต่ย่ำเลยล่ะนี่ ตัวพากันนอนอยู่นี่ ตัว พี่น้องหอยเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งหอยเด้อนี่ <laughs> หอยคักกระดอกพี่น้องพุ่นน่ะ หอยจูบล้วนๆพี่น้อง ปลาก็อยู่ในพุ่นแล้วพี่น้อง นะครับ โอ้ หอยจูบพี่น้อง ช่วงนี้กำลังกินหอยเล่นน้ำหนาวๆนี่พอดีดูดหอย <laughs> มันหนาวเลยพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ต้องหอยจูบล้วนๆพี่น้อง นี่ก็หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องคักขนาดเลย เอาเมดเลยเดี๋ยวได้สูบแล้วเอาเมดเลยเก็บเอาเมด พอได้ค่าน้ำมันรถบ่โอ้พอได้พาลูกน้องไปหาสูบน้ำ ไปเจาะน้ำ โอ้ เอาไปเบิ่งรอบใกล้ๆพูนรอบเพิ่นพูนน่ะผู้จัดการเพิ่นสูบน้ำอยู่ทางพุ่น พี่น้องน้ำยังไหลอยู่นะครับ ลงไปนะครับพูนน่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ6 โมงเช้านะครับ แดดกำลังสิออกนะครับ กำลังเดินเครื่องพี่น้อง อ่ะ บ่าวมากำลังลงไปนะพี่น้อง โอ้ได้รุ่นแล้วพี่น้องมาแล้วนะครับตัวแรกแหกมันนะอีปูอียาเพิ่นก็สิได้กินอยู่หรอกเนาะ <laughs> ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ น้องนี่ก็ประมาณไร่กว่าพี่น้องนี่ ดูนะ น้องนี่ก็ ซื้อกันอยู่ 2,500 พี่น้อง 2,500 นะครับ เหมาสา 2,500 นะครับคุณนะ แต่ก็มีแต่หอยแต่ว่าหอยก็พอแห้งแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย หอยก็อึดแน่แต่ว่าอยู่นี่ก็หอยก็พอได้อยู่พี่น้อง นี่แต่หอยเลยพี่น้องเลยผมซูมเลยพี่น้องเหมือนกัน กูล่ะ นี่แต่หอยหน่วยใหญ่ๆดิพี่น้อง แดดกำลังออกบ่หนาวดอกแดดกำลังออก <laughs> แดดกำลังออก เอ๊ะ บ่มาโซ่ดูโอ้ ไอ้มัด โอ้ เอาพอได้รุ่นพอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ผู้ยากก็สิได้ให้กินอยู่ดอก กำลังบกพี่น้องเลยแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ ได้อยู่ไป เอา เบิ่งยาวๆเลยพี่น้องเลย ขอบคุณนะครับ FC เข้ามาติดตามบ่าวทินเมืองบึงกาฬนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ FC ทุกท่านนะครับ กำลังมาพี่น้องบอกง่ายๆกำลังมาครับ กำลังไหลเข้ามาบอกง่ายๆครับ โอ้มึงช็อตเด็ดพี่น้องมึงช็อตเด็ดเบามาก รัวไปมันออกได้มัน โอ้ขึ้นมาเถอะโอ้ขึ้นมาเถอะเดี๋ยว โอ้ยพี่น้องใหญ่
เจ้าน้องเจ้าน้องมาเอาขึ้นเอาขึ้นมา
ไป เจ้าน้องเจ้าของน้องพี่น้อง
เอากลางนี่เขากลางเขาไม่เนี่ย
ไป พี่น้อง
เจ้าน้องเจ้าน้อง
เฮ้ยช็อตเด็ดพี่น้องช็อตเด็ด เอาโยมครัวตัวใหญ่ๆเนาะพ่อใหญ่คมมันนี่ เดี๋ยว โอ
เออผม้ว่าอยู่
หันหน้าพี่ โอ้ พี่น้องกูนะ ไอ้บ่มัดกูนะโอ้เอา ใส่ใหญ่ๆเลยบัดนี้
ใหญ่ๆ
เดี๋ยวผมพาไปยามอีก
พี่น้อง โอ้
มาเส้นนี้มั้ง
2 โลพี่น้องตัวนี้
นี่
อันนี้ประมาณ 8 ขีดพี่น้อง
นับไปบ่ตาราง พวกขาดคือว่า
ช็อตเด็ดๆเลยนะครับโอ้ เอา ไปบกแล้วกำลังบกพี่น้องกำลังบกแต่เบิ่งช็อตเด็ดเฮาอีกกัน มื้อนี้บ่ได้เจาะน้ำมาสูบน้ำพี่น้องทีมงานสูบ น้ำมื้อนี้ เอื้อเจาะน้ำนะครับ ฝากเลยเด้อฝากเลยเด้อฝากน้ำบ่าวทินเมืองบึงกาฬได้ทีมงานเจาะน้ำเฮา โอ้นี่เลยบ่าวมัดบ่าวมัดนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเลยเลยเลย มา มันสิลงมันสิบ่เห็นเลยน่ะ บาทเดียวพี่น้องบาทเดียว โอ้ยได้การเลยได้การเลยปรากฏ
กดมากดไหม
เอาก็มีบ่สั่งมีปรากฏแต่บาท
ผมแย่งแล้วผมแย่งอะไรถึงว่าหลายผม
โอ้เข้าท่าพี่น้องบาทเดียวพี่น้อง มาครับมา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 ลง เนี่ยมาออกทีวีนะผมเนี่ย
ออกทีวีได้มา
นี่ออกทีวีนะครับนี่
แล้ว
มาแล้วพี่น้องมาแล้วอู้บ่มัดไปแล้วมัด
ไล่สดออกทีวีมานี่
เพิ่นพาลูกน้องเพิ่นมา สูบปลามื้อนี่ น้ำก็บ่ได้เจาะ ฝากได้บ่นี่ฝากบ่ ทีมงานเจาะน้ำเฮา
ฝากไว้นะ
เอาฝากเลย
ติดต่อได้เลย
ติดต่อมีเบอร์โทรฝากได้บ่นี่
นี่
ฝากเลยนี่ เทนซี่นะครับท่าน จังหวัดบึงกาฬสกลนครนะครับฝากมานะครับผู้ใดจะเจาะน้ำกัน มาเลยนะครับเอ้าเบอร์โทรเบอร์ใดก็
0898268237 เฮ้ยสดบอกที่นี่
ฝากเลยนะครับ ผู้ใดที่เจาะน้ำนะครับทางอำเภอพรเจริญเฮาจังหวัดใกล้ๆเคียงนะครับใกล้เคียง มา
ฝากเบอร์โทรนะครับเด้อ 0898268237
ติดต่อมาเลยนะครับผ่านเหลือกะ เหลือจะผ่านมาทางบ่าวทินเมืองบึงกาฬนะครับคอมเมนต์มาทาง YouTube นะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวบ่าวทินพร้อมทีมงานเดี๋ยวจะไป ติดต่อคอมเมนต์เดี๋ยวจะไปเจาะให้นะครับ ถ้าไปรุ่นทั้งอีกครับ คุณน่ะบ่าวมาดเว้ยคุณน่ะ
ได้อยู่
ค่อยๆค่อยๆจะไปแย่ง
ของดี เบิ่งว่ามันยัง
พี่น้องโอ้ยเอาเก็บหอยเก็บหอย <laughs> ถาน้ำบกพี่น้อง นี่จะใส่งามๆเลยหอยก็ได้พี่น้องดูนะ <laughs> ดูนะ หอยจูบพี่น้องหอยจูบผู้ใดมักจูบมาเด้อ <laughs> ดูนะ โอ้หอยนี่ก็เฮ็ดเมนูได้หลายอย่างพี่น้องเอ้ย เอาลงมาครับกำลังพอดีอุ่นๆครับกำลังอุ่นๆ กำลังแดดกำลังออก คลิปนี้ก็ม่วนเนี่ยนะครับม่วนขนาดเลยคลิปนี้ <laughs> มาแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ เนี่ย นี่มาแล้วช็อตเด็ดเฮา
มาแล้วครับมาแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่2 โลกว่าพี่น้องเอ้ย
ฮอด
ฮอดแล้วเนาะ2 ตัวหุ่นเนาะ
สองตัวต้อง2 โลสิ
<laughs>
คนนี่เนาะรุ่นนี้เนาะ
โอ้คนบูดไปเลยรุ่นนี้ ว้าปรากฏไหมพ่อ ปรากฏพี่น้อง เอ้ย
นี่ของคนมาก
เอาใกล้บกแล้วพี่น้อง เอาจ้าโอ้ยเอาไม่ออกได้พอเลย <laughs> เอาถ้าเบื้องตอนเก็บแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ้านนี้ถ้าร่วมยอดร่วมป่านะครับว่าสิได้หน่อยได้หลายนะครับใน มื้อนี้นะครับ โอ้ยพี่น้องปลาซิว ตะไนเลย นี่จะปลาซิวด้วยพี่น้อง นี่ยามปลาพี่น้องยามปลา พี่น้อง ปลาคอมเนี่ยใส่เดียวพี่น้องเลย ตัวงามพูดนะ ไปเบิ่ง ปลาซิวพี่น้อง นะ ปลาซิวปลาขาวโอ้ก้อยก็สิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก้อยปลาซิวพี่น้องเอ้ย นี่แต่ปลาซิวเลยพี่น้อง ปลาซิวล้วนๆนะครับ พี่น้อง เอาขึ้นมาแล้วนะครับ คัดใส่ แต่ว่าทั้งใจพระท่านเอาขึ้นมานะครับ ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ภาพรวมคร่าวๆนะครับว่าท่านเอาขึ้นมาเบิดนะครับ นี่นะครับปลาเค็งบู๊ยพี่น้อง เค็งแม่ที่ตัวเบ่งๆ บักหอยพี่น้องกูละ บักหอยได้เป็นรอบเลยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องท่านผู้ใดมักคลิปจูปลานะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้บ่าวทินเมืองบึงกาฬนะครับก็ได้สร้างคลิปใหม่ๆ FC ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ